บทความดีๆสำหรับคนที่กำลังมีปัญหากับความรัก คติธรรมคำคม สิ่งที่ดีที่สุดในชีวิตเราคือ ชีวิตเรา สิ่งที่มีค่าที่สุดในใจเราคือหัวใจเรา อย่าเอาชีวิตทั้งชีวิตเราไปยกให้ใคร อย่าเอาหัวใจไปยกให้ใครคนเดียว อย่ายกสิ่งที่มีค่าที่สุด ดีที่สุดของเรา ไปให้ใครดูแล เพราะไม่มีใครที่จะดูแลมันได้ดีไปกว่าตัวเราเอง อย่าปิดกั้นความรู้สึกของหัวใจ อย่าบอกว่าเกิดมาเพื่อรักคนคนเดียว คนใจแคบเท่านั้น ที่จะเกิดมาเพื่อรักคนได้คนเดียว เราสามารถที่จะรักใครต่อใครได้มากมาย ขอเพียงได้รู้จักหน้าที่ของความรัก หน้าที่ที่จะปฏิบัติต่อคนที่เรารัก รักหลายแบบต่างแบบ ปฏิบัติในหน้าที่ต่างกัน แล้วเมื่อวันใดวันหนึ่ง คนบางคน ไม่แยแสกับความรักที่เรามอบให้ เราก็ยังเหลือใครต่อใครอีกมากมายหลายคน และไม่เห็นจะต้องเจ็บเจียนตาย ถ้าเรามั่นใจว่าเราทำหน้าที่ให้รักนั้นเต็มที่แล้ว อากาศร้อนอบอ้าว ออกมาเจอกับแสงแดด อากาศหนาวจับใจ ออกมาหาอุ่นไอลมหนาว เราจะได้รู้ว่า ร้อนหรือหนาว ก็ต่อเมื่อเราได้สัมผัสกับมัน ก็เหมือนกับความรัก อยากรู้ว่ารสชาติเป็นยังไง ก็ต้องสัมผัสกับมัน ลองมีความรักกันดู แต่อย่าทรมานตัวเอง ด้วยการยืนตากแดดนานๆ หรือยืนต้านทานลมหนาว ถ้ารู้ว่าร้อนนัก ก็หลบที่ร่ม ถ้ารู้ว่าหนาวมาก ก็ก่อไฟผิง ความรักจะไม่ทำร้ายตัวเรา ถ้าเราไม่ทำร้ายตัวเอง ถ้ารู้จักรักที่แท้จริง แสงแดดทำให้เราอบอุ่น ลมหนาวทำให้นอนหลับสบาย วาเลนไทน์ปีนี้ ขอให้ทุกคนได้แฟนถูกใจ หนีบจักแร้กลับบ้าน ข้างละหนึ่งคน คนไหนไม่ดี เราก็เลิก หาเอาใหม่กันดีกว่า